ในภาสิทธ์ที่ยกขึ้นเมื่อสักครู่นี้นั้นท่านพูดถึงเรื่องความจนกรอกจนมุมของคนวิ่งหาที่พึ่งแบบรสําลสายไม่เป็นท่าไม่เป็นสาระเพราะภายัยคุกคามแล้วก็ วิ่งไปอย่างนั้นเองตามภาษิตท,ที่ว่านี่ท่านว่าพระหุงเวสรนณังยันติปปตตานิวันนานิจัการามารุภเกตยานิมนุษาพ์พญตัดชิตาเ <c oughs> นตังโคสะรังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมากาม,กมะสับรุข้าพุทธเจติมนุษย์เมื่อถูกภัยผู้คามแล้วยอมวิ่งหาที่พึ่ง ต่างๆตามที่ตนจะเห็นว่าปลอดภัยวิ่งไปพึ่งต้นไม้ภูเขาบ้างแสดงอาการดวงสวงเห็นสวงไหว้บอนอะไรต่างๆนานานพ้นจากทุกจากภัยเข้าในอารามร้างบ้างเป็นวัดร้างอารามมลุกอภเเตยานี้ไป ตามเจดีร่างบ้างอันว่าเป็นที่พึ่งของใจที่ว่าเนตังโคสนันงเข้มังนั้นชนะนั้นไม่กเกษมชนะนั้นไม่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ไม่เป็นไปเพื่อความปลอดภัยใครจะถึงจากเพียงไรก็ตามก็เป็นโมคะทั้งนั้นนี่ตาม บาลีที่แปลออกมาเป็นอย่างนี้โยจะบุษธันจะทำมันจะสร้างขันจะเสนังกตูผู้ใดถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมหรือพระสงฆ์ว่าเป็นสนะจะตาริอริยสัจจานิสัมปัญญายปัดสติ ดุขังดุขะสมุปปาังดุขะสัจจะปิกำมังเรียนจัดทั้งยีกังมักังดุคู่ปะสมะ伽มินะผู้ใดรู้แจ้งหรือปฏิบัติตนจนถึงความรู้แจ้งซึ่งสัจธรรมทั้งสี่คือทุกขสมุทัยนิโรธมากอย่างกระจับใจผู้นั้นย่อมถึงความพ้นทุกข และพ้นทุกข์ไปโดยลำๆๆดับจนกระทั่งพ้นทุกข์ไปโดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายในจิตใจเลยเอตังโคสาระนังเขมังเอตังรนณมุตตมังเอชตังรนมะกามะสบดุฆาปุโมกต,ตินั่นแลเป็นสรณะอันกเกษมเป็นรณะอันปลอดภยัยไร้ทุกข์โดยประการทั้งปวงนี่ นี่เป็นสูตรที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ยึงไม่ใช่เป็นสูตรหรือเป็นธรรมอันเล็กน้อยเป็นเรื่องหัวใจของสัตว์ที่แสดงความว่าวุ่นขุนม,มัวเสาะแสวงหาวิ่งนน่นวิ่งนี่เพื่อหาที่พึ่งที่ยึดในเวลาในเวลาจำเป็นแล้วก็ทำให้ยึดผิดด้วยเพราะไม่ได้ซ้ำเหนียกศึกษาไม่เข้าใจว่าอันใดเป็นภัยอะไรเป็นคุณ จึงสุมสี่สุมห้ากันไปอย่างนั้นผู้ที่เข้าอกเข้าใจก็ยึดหลักที่ถูกต้องก็เป็นไปเพื่อความปลอดภัยมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงค์เป็นต้นมีชื่อว่าสรระอันกเกษมในจ,จิตใจของเราทุกคนบรรดาสัตว์โลกที่มีกิเลสย่อมจะมีภัยคุกคามด้วยกันทั้งนั้นไม่มากก็น้อยการใดการจะานหนึ่งจนได้ เราจึงอยู่ในข่ายแห่งความผู้คามเหล่าน,นี้ด้วยกันเมื่อเป็นเช่นนั้นทำอย่างไรเราจึงจะได้หลักสาระ,ะอันถูกต้องแม่นย่างเป็นที่พึงพอใจในการยึดไม่เสียผลเสียประโยชน์ ท่านจึงสอนไว้ให้รู้เรื่องพุทธังทำม,มังสังขังพุทธท่าจะทำมังจะสังขังจะเทนังกระตุกนี่ให้ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ต่อจากนั้นก็ธประพฤติปฏิบัติตนตามหลักปฏิปทาที่ท่านทรงสั่งสอนไว้ให้รู้เรื่องของความทุกข์ที่มีอยู่ในสัตว์โลกทุกธาตุทุกขันทุกสกลรากายไม่ว่าหญิงว่าชายสัตว์ บุคคลเหมือนๆกันหมดนี่เครื่องของทุกข์ที่เป็นสิ่งน่ากลัวแต่ก็เป็นสิ่งที่ติดแนบอยู่ในกายในใจของสัตว์โลกทั่ว,วไปเราจะหาอุบายวิธีหลีกเลี่ยงหรือทำให้หลุดพ้นจากทุกข์เหล่านี้ได้ด้วยวิธีใดท่านจึงสอนลงไปว่าน้ำยอกให้น้ำบง ทุกที่เกิดกับตนให้ให้กำหนดทราบว่านี้คือทุกข์คือสิ่งที่เป็นภัยอันสัตว์โลกทั้งหลายกลัวกันยิ่งนะเมื่อทราบชาัดว่าว่านสิ่งนี้เป็นภัยแล้วให้ค้นหาสมุทฐานคือสาเหตุที่จะให้เกิดทุกข์นี้เป็นมาเพราะอะไรแล้วก็แก้พยายามแก้สาเหตุันนั้น เช่นใจคิดเรื่องใดที่คิดขึ้นมาแล้วมากน้อยเกิดความเดือดร้อนคุณเคืองด้วยจิตใจเป็นทุกข์เพราะความคิดนั้นนั้นให้พึงพยายามละเว้นความคิดนั้นอย่าได้คิดซ้ำคิดซากผลจะตามมาซ้ำซากๆคือเป็นทุกข์แล้วทุกข์เล่าเป็นหลายครั้งหลายหนก็เป็นทุกข์มากขึ้นไปเอง จนถึงกับตรงจิตตรงใจลงไม่ได้ขนาดถึงเสียสติสตังไปก็มีเพราะความคิดมากนี่มีมีจำนวนมากนี่คือสาเหตุที่จะทำให้เพิ่มความทุกข์ขึ้นโดยลำดับท่านสอนให้พยายามละให้พยายามกำจัดให้พยายามห้ามความคิดเช่นนี้ด้วยกำลังแห่งสติ คิดค้นโดยปัญญาเพื่อจะคลี่คลายสิ่งเหล่านี้ออกได้ให้เห็นตามความจริงของมันแล้วการที่จะค้น,คนสม,มุติฐานของทุกของเหตุให้เกิดทุกนี้ก็ไม่นอกเหนือไปจากสติกับปัญญาซึ่งเรียกว่ามัคที่อยู่ในสัจธ,ธรรมอันเดียวกันคำว่านิโรธคือความดับทุกข์ ก็ดับทุกคือความวุ่นวายหรือความกังวลทั้งหลายเหล่านี้นั่นเองทุกที่มันเกิดขึ้นจากความกังวลวุ่นวายเหล่านี้มันเกิดที่ที่ขึ้นที่จิตและให้พยายามระง,งับดับมันลงที่ตรงนี้ด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรของเราเรื่องโลกเราจะว่ากว้างมันก็กว้าง แผ่นดินทั้งแผ่นใครจะกำหนดได้ว่ามันกว้างขนาดไหนนอกจากคนที่มีความชำนิชำนาญพวกวิทยาศาสตร์พวกอะไรเขาไปอย่างนั้นนเราธรรมดาไม่สามารถว่าโลกนี้วัดโดยรอบมันได้สักกี่กิโลกี่ไมล์เหล่านี้แล้วความหนาของมันประมาณเท่าไหร่เราก็ไม่ทราบแล้วทั้งหมดนี้อะไรที่ เป็นกองทุกข์ที่สําคัญดินก็เป็นดินไม่ใช่ทุกข์นะต้นไม้ภูเขาที่เกิดอยู่กับดินกับพื้นที่เหล่านี้มันก็เป็นต้นไม้ภูเขาตามหลักธรรมชาติของมันมันไม่ใช่เป็นตัวทุกข์พระอาทิตย์อยู่บนฟ้ามันก็ไม่ใช่ตัวทุกข์ดาวอยู่บนฟ้าก็เช่นเดียวกันอากาศกลางหามันก็ไม่ใช่ตัวทุกข์ทั้งนั้นทีนี้ใครอ่ะเป็นตัวทุกข์ และใครเป็นผู้รับทุกขที่กระทบกระเทือนกันอยู่ทุกวันทุกวเวลานี้คือใครและใครเป็นผู้รับเคราะห์รับกรรมแห่งทุก์ทั้งหลายที่กระทบกระเทือนอยู่เวลานี้ก็นอกนอกไปจากใจจะมีอะไรเล่าเนี่ยเมื่อสรุปลงมาแล้วก็ได้แก่ธาตุแก่ขันเกียรติจใจของเราในขณะนั้นเป็นภาชนะอันสําคัญสำหรับรับสุขและทุก์ทั้งหลายที่เป็นไปทั้งวันทั้งคืน เวลาเวลาที่ผ่านไปก็ผ่านไปตามเวล,า,เวลาของเขาตามการของเขาโดยเขากม็มีความหมายในตัวของเขาเลยผู้ที่มีความหมายในตัวนี่แหละที่คาดที่หมายเรื่องนั้นเรื่องนี้นำทุกข์เข้ามาใส่ตัวเองได้แก่ใจนอกจากใจออกมาก็คือร่างกายของเรา หี่ยนเข้ามาแล้วก็มีแต่ร่างกายของแต่ละรายละลายแห่งสัตว์โลกทั้งมนุษย์และสัตว์นี้เท่านั้นเป็นก่องทุกข์เป็นผู้รับทราบทุกข์เป็นผู้รับความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นมากน้อยมากระทบกระเทือนภายในร่างกายจิตใจของเราศาสนาท่านจึงสอนลงที่จุดสําคัญนี้เพราะจุดนี้เป็นจุดที่ รับเคราะห์รับกรรมอยู่ตลอดเวลาส,า,าสร้างเคราะห์สร้างกรรมอะไรก็เป็นจุดนี้เป็นผู้สร้างไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นเป็นผู้สร้างเราจะว่าโลกธาตุมันกว้างมันก็ว่าไปตั้งแต่ความสําคัญของจิตคําพูดที่ออกจากปากของเราเท่านั้นแต่เราก็ไม่สามารถที่จะลบล้างความทุกข์ที่มีอยู่ภายในกายกับใจของเรานี้ได้เลยถ้าเราไม่ย้อนเข้ามาสนใจแก้จุดที่มีอยู่แห่งทุกนี้ให้ถูกต้องตาม หลักคำต่างนที่พระองค์ท่านต่างนไว้ทุกก็ไม่พ้นจากเราแต่ว่าทุกเราเท่าภูเขาหรือใหญ่กว่าภูเขามันก็ว่าได้เพราะมันเป็นอยู่เต็มตัวของเราแภูเขาทั้งลูกเคยได้เห็นภูเขาลูกไหนแล้ววิ่งเข้าโรงพยาบาลมีไหมแล้วมีหมอคนไหนไปรักษาย,ยายาภูเขาทั้งลูกว่ามันเจ็บมันไข่มีไหม ต้นไม้ใบหญ้าเคยมีรางพยาบาลมีหมอไปรักษาเขาไหมถ้าว่าเขาเป็นทุกเขาเคยมีโรงพยาบาลไหมสิ่งเหล่านี้เพื่อรักษาเขามันไม่มีดินก็เป็นดินไม่ใช่สถานที่เกิดแห่งทุก์จึงไม่มีหมอเป็นไปประจําเพื่อรักษาดินรักษาน้ํารักษาลมรักษาไฟรักษาสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้ นอกจากเรื่องของสัตว์ของบุคคลนี้เท่านั้นเป็นสิ่งสําคัญที่เป็นผู้รับความทุกข์ความลําบากทั้งหลายที่มาจากที่ต่างๆเข้ามาสัมผัสพันธ์กับกายและใจของตนถ้าเราจะมองข้ามในจุดที่เป็นความจริงคือเป็นความทุกข์ความสุขอยู่เฉพาะภายในจิตใจเหล่านี้ก็ชื่อว่าเราเรามองข้ามตัวเองเรามองข้ามความจริงเรา ก็ไม่อาจสามารถมองเห็นความจริงได้และจะแก้สิ่งที่ผูกพันหรือทับถมเราได้แต่ทุกนี้ออกจากใจได้อย่างไรเมื่อเราไม่มองจุดที่ควรมองไม่แก้จุดที่ควรแก้จึงควรแก้ลงที่จุดนี้นิบากกระขนคือร่างกายมันเป็นผลที่สืบเนื่องมาจากวตะ เราจะแก้ไขอย่างอื่นก็แก้ไขไม่ได้จะไม่ให้มีก็ไม่ได้เพราะมีขึ้นมาแล้วการเยียวยารักษาร่างกายนี้ด้วยวิธีใดที่เราเคยรักษากันมาเราก็พอทราบได้และเราเคยรักษากันตลอดมาการทํามาหาเรื่องชีพมีอยู่ยาปลาแป้งอะไรก็มาบำรุงรักษากันเท่าที่จะเป็นไปได้เมื่อไม่สุดวิสัยนี่เราเคยรักษากันมา ในส่วนเรื่องจ,จิตใจเราจะรักษาด้วยวิธีใดนี่เป็นสิ่งสำคัญท่านจึงให้รักษาด้วยธรรมโอสถสกัตตวาพุทธรัตัณังโอสถทั้งอุตมังวัลังธรรมรัตตังสังฆาตัณหงโอสถทั้งอุตมังวัลังนี่แหละเป็นยารักษาใจใจเป็นอย่างไรจรึงต้องรักษาเพราะใจเต็มไปด้วยโรคด้วยภัยต่างๆภัยรอบด้านของใจ ทุกจึงรอบด้านของใจเพราะฉะนั้นใจจึงควรเป็นคนไข้สำหรับรับยาคือธรรมโอสถถ้าปราศจากธรรมโอสถเป็นเครื่องเยียวยารักษาแล้วใจจะไม่พ้นจากความล่มจมจะไม่พ้นจากความทุกข์ความทรมานตั้งตลอดกับตลอดกันหากำหนดกฎเกณฑ์ุด หมายปลายทางไม่ได้เกิดมาชาติใดพบใดจะเจอตั้งแต่ความทุกข์ความทรมานเพราะความไายหนักหรือป่วยหนักของใจด้วยพิเลตอาสะวะเป็นเครื่องเสียดแทงอยู่ตลอดเวลาผลคือความทุกข์บีบคั้นจิตใจอยู่โดยสม่ำเสมอทุกภกทุกชาติไม่ว่าพบใดชาติใดถ้าไม่พยายามแก้ไขในจุดนี้ให้ดีเท่าที่ควรแล้ว ไปพบไหนก็คือใจจะเป็นผู้ไปสู่พบนั้นเป็นผู้ไปรับเคราะรับกรรมในพบนั้นๆเราจะหวังเอาความสุขความเจริญจากพบไหนถ้าเราไม่หวังไม่แก้จิตใจนี้ให้เป็นไปเพื่อความสุขความเจริญเสียตั้งแต่บัดนี้ซึ่งเรากําลังรู้และรับผิดชอบอยู่นี้เท่านั้นไม่มีทางอื่นเป็นที่แก้ไขจิตให้เบาบางสั่งซาลงไปจากความทุกข์ความทรมานที่เรียกว่าโรคของใจ ทำมโอสถจึงเป็นสิ่งจําเป็นอย่างยิ่งหรือเป็นธรรมชาติที่จําเป็นอย่างยิ่งสําหรับใจของสัตว์โลกเราเป็นมนุษย์เป็นความสูงสุดในโลกนี้ที่มีความเฉลียวฉลาดและสมควรแก่ธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ว่าพระองค์ไหนมาประกาศสอนที่โลกมนุษย์เหล่านี้เป็นสําคัญยิ่งกว่าสอนที่อื่นใดเห็นว่ามนุษย์นี้แดนมนุษย์นี้เป็นแดนที่เหมาะสม สำหรับเราเหมาะสมกับธรรมหรือไม่เราต้องตั้งปัญหาขึ้นใ่ตัวของเราอีกทีนึงปัญหาที่เราตั้งขึ้นถามตัวเองนี้เพื่อให้ทราบความบกพร่องหรือความสมบูรณ์ความผิดความถูกของตนมีประการใดบ้างจะได้ทราบและจะได้แก้ไขในสิ่งที่บกพร่องและส่งเสริมสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปนี่ชื่อว่าเรารักษายาด้วยธรรมสมกับเราเป็นคนไข้ถ้าคนไข้ ไม่สนใจกับหมอไม่สนใจกับอยู่กับยาคนไข้คนนั้นก็มีทางที่จะกำเริดเรื่อยๆหาทางดีไม่มีหายโรคหาทางหายโรคไม่มีคนไข้มีความสนใจต่ออยู่ต่อยาต่อหมออยู่แล้วก็มีทางจะเป็นไปได้นี่เราเป็นประเภทคนไข้ที่สนใจต่อทรรมโอสถอยู่แล้วก็เป็นที่น่าอนุโมทนาและพยายามบำเพ็ญตนด้วยอัดด้วยธรรมเชื่อว่าเป็นการรักษาตน ด้วยธรรมโอสถพุทธังธรรมังสังฆังสงนังกระฉามินี่เป็นหลักสําคัญของใจให้ได้ยึดเรียกว่าเป็นธรรมโอสถแทรกซึมอยู่ภายจในจิตใจเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจให้มีความชุ่มเย็นมีความสงบสุขคิดไปไหนก็คิดเรื่องความทุกข์ความลําบากนี้เป็นไปทั่วโลกทั่วสงสารไม่ว่าประเทศใดชาติชั้นวรรณะใด เพราะเราอยู่ใน่ามกลางแห่งกองทุกจะไม่ให้เกิดทุกภายในบุคคลในจัตดนี้เป็นไปไม่ได้เพราะเราเกิดในกองทุกอยู่แล้วธาตุขันเหล่านี้คือกองไฟมีความบกพร่องอยู่ตลอดเวลาที่ต้องการความเยียวยารักษาเราจึงจะอยู่เฉยๆไม่ได้นี่นี่เราก็พอทราบได้แล้วเรื่องเหล่านี้ทีนี้ธรรมโอโสถที่จะเป็นเครื่อง บำรุงรักษาจิตใจของเราเพื่อมีความร่มเย็นเป็นสุขเพื่อมีหลักฐานภายในจิตใจเราจึงควรสนใจเป็นกรณีพิเศษอยู่เสมอภายในใจโดยเฉพาะไม่ว่าจะทำจิตบ้านการเรือนอะไรหน้าที่การงานหนักเบาเพียงไรก็ตามการนรึกถึงคุณธรรมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี้ เป็นสิ่งที่มาหนักหน่วงทวงจิตใจจนเสียการเสียงานแม้แต่ความคิดความปรุงต่างๆในเรื่องทั้งหลายทั้ง,ท,งทั้งที่เราทํางานอยู่เรายังเรายังคิดได้เหตุใดเราจะคิดอัดคิดทำคือพุทธังธรรมังสังขังภายในจิตใจของเราไม่ได้นี่มีเรียกว่าธรรมโอสถให้เป็นเครื่องบําบุงน้ําใจเราอยู่เสมอชื่อว่าเป็นผู้สร้างหลักฐานให้แก่กจ,จิตใจสร้างสิ่งที่ยึดที่มั่นคงให้แก่กจ,จิตใจ ใจเราจะค่อยสางค่อยซาจากวิเลศอาสวะไปโดยลำดับแล้วจะมีความร่มเย็นนี่แหละการสแสวงหาที่ผึ่งที่เป็นความถูกต้องตามหลักธรรมได้แก่การสแสวงหาคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจใจมีความต้องการความสุขความสบายอยู่ตลอดเวลา แต่หาอุบายวิธีที่จะสร้างความสุขให้แก่ใจตามความมุ่งหมายหรือตามความมุ่งหวังนั้นเป็นไปได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะความฉลาดหรือกำลังบางช้างเราไม่พอนอกจากนั้นผู้ไม่สนใจที่จะทำความสุขให้แก่ใจ,ใจิตใจนี่รู้สึกจะมีอยู่มากไปหาความสุขจากสิ่งน,นั้นสิ่งนี้ซึ่งเป็นเครื่องเสริมภัยะมากกว่า ที่จะเป็นเครื่องดับไฟส่วนธรรมะเป็นเครื่องดับไฟคำว่ากิเลสนั่นแหลคือเชื้อไฟอันสําคัญแสดงเป็นไฟขึ้นมาคือความรุ่มร้อนจะแสดงมาจากไหนถ้าไม่แสดงออกมาจากกิเลสซึ่งเป็นเชื้ออันสําคัญแล้วกิเลสทุกประเภทจะดับลงได้ด้วยน้ําคืออัดคือทำคือความดูทั้งหลายอย่างอื่นดับไม่ได้ เวลานี้เป็นโอกาสอันเหมาะสมกับเราทั้งหลายที่พอเป็นไปได้ร่างกายก็สมบูรณ์หรือแม้ร่างกายจะไม่สมบูรณ์แต่จิตใจก็ยังสมบูรณ์อยู่ด้วยอาจด้วยธรรมด้วยสติปัญญาพอที่จะประคับประคองตนไปได้จนถึงวาระาสุดท้ายเราอยากให้เสียที่เกิดมาในความเป็นมนุษย์ เรียกว่าเป็นสัตว์พิเศษจากบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่มีอยู่เต็มโลกเต็มสารไม่เหมือนมนุษย์นี้เลยนี่เรียกว่าเราได้เปรียบสัตว์ทั้งหลายแล้วเราอย่าให้เสียเปรียบสัตว์ทั้งหลายในตอนที่ว่ามนุษย์สูงด้วยความฉลาดแต่ต่ำด้วยการประพฤติก่อปวยทุกมาเผารมตนเองนี่ไม่สมควรแก่ความเป็นมนุษย์เราอันใดที่ดีงามอันใดที่เป็นความสุข ดังที่จิตมุ่งหวังอยู่ตลอดเวลาแล้วให้สอะ,ะแสวงหาโดยทางที่ถูกความสุขจะเป็นขึ้นที่ปิดใจของเราเองมีคนมีธรรมกับคนไม่มีธรรมคนสแสวงหาที่ที่ที่พึ่งผิดกับคนสแสวงหาที่ทุกที่พึ่งถูกมีผลต่างกันดังที่กล่าวมานัน ในบทธรรมเบื้องต้นซึ่งในงพูดกันก็ว่าพระพุทธเจานงยันติการสอดแสวงหาที่พึ่งที่โลกภยัยให้เป็นที่ปลอดภัยนั้นแสวงหาต่างๆกันโดยความรู้สึกผิดบ้างถูกบ้างแต่ส่วนมากก็เป็นไปในทางที่ผิดท่านจึงในแนะไว้ทั้งสองทางคือทางหนึ่งก็เป็นแสดงในทางที่ผิดทางที่สอง ในทางเป็นความถูกต้องของคนผู้มีหลักเกณฑ์ได้แก่พุทธันจะทำมันจะสังขันจะยังกระโตแล้วก็แสดง,งถึงเรื่องอริยสัจจะทำทั้งสี่ตนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีที่พึ่งอันดีงามชุ่มเย็นสุดท้ายก็เป็นผู้ถึงที่อันเเษมเพราะรู้แจ้งสัจธรรมทั้งสี่โดยรอบภา,ายในจิตใจเป็นผู้บริสุทธิ คำว่าบริสุทธิ์นี้เราเคยได้ยินมานานอะไรบริสุทธิ์เราก็ชอบยิ่งจิตใจบริสุทธิ์ด้วยแล้วยิ่งเป็นสิ่งที่ล่ำลือมากประหลาดอัศจรรย์หาอะไรเสมอเหมือนไม่ได้ในโลกทั้งสามเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดีซึ่งเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ด้วยกันจึงเป็นสนนนะของโลกโลกได้กราบไหว้บูชา ไม่มีใครจะยกตนไปกดขี่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นอกจากคนประเภทที่เลยสัตว์ลงไปแล้วเท่าน,นั้นถึงจะเป็นไปได้อย่างนั้นหากคนที่ระลึกดีชั่วได้อยู่แล้วไม่มีใครกล้าทำ้าเป็นประเภทอาจารย์เทวทัตนั้นเป็นไปได้เทวทัตก็เป็นขนาดที่คอยทำลายพระพุทธเจ้าแต่สุดท้ายพระเทวทัตก็เห็นโทษ ผู้ไม่ยอมเห็นโทษนั่นก็เป็นขนาดอาจารย์นิเทวทัตนั่นอาจจะเป็นไปได้ในการตําหนิติเตียนือลบล้างาศาสนาคือาศาสนาธรรมพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ลบล้างบุญลบล้างบาปให้ศูนย์ไปจากโลกไม,ม่ให้มีด้วยความทําคันหรือด้วยกิเลสของตนคําว่ากิเลสมันมีอยู่ภายในใจแล้วเราจะไปลบล้างอะไรให้มันสูญหายก็ตามถ้าไม่ลบล้างกิเลสตัวมันจากให้บุญให้บาปสูญหายไปนั้น หมดประจักษ์ใจผู้นั้นแล้วผู้ที่จะหาประกองทุกข์ทั้งทั้ง,ท,งที่ลบล้างทุกขนะ์น่ะก็คือใจดวงนั้นแล้วย่นเข้ามาในหัวใจของเราพยายามลบล้างทุกข์ด้วยการปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบของตอนเองความสุขความสบายเราไม่ต้องไปถามที่ไหนแหละทุกข์มีอยู่ที่ใดความมุ่นวายมีที่ใดแก้จุดนั้นได้แล้วความสุขความสบายความสงบเย็นใจจะปรากฏขึ้นมาเอง เท่าที่จิตหาความสงบเย็นใจไม่ได้ก็คือความวุ่นวายนั่นแหละเป็นเครื่องก่อควรเป็นเครื่องทําลายความสงบสุขของใจจึงหาทางเกิดหาทางเป็นมาเป็นขึ้นไม่ได้ก็มีเท่านั้นอันนี้ได้อธิบายถึงเรื่องการอเอาะแสวงหาที่พึงให้ท่านทั้งหลายฟัง ทั้งทางที่ถูกทั้งทางที่ผิดให้เลือกเฟน้นเอานำมาประพฤติปฏิบัติเสาะแสวงหาที่พึ่งของตนภายในจ,ใจิตใจอะไรที่พึงอันเหมาะสมได้รที่พึงอันกเกษมแล้วจะมีความกเกษมอยู่ภายในจ,ใจิตใจทั้งปัจจุบันและอนาคตไม่มีที่สิ้นสุดจึงขอยึดติดทมเพียงเท่านี้